<Day. S 2> สวัสดีค่ะฟิลิกเดย์พลอยนะคะวันนี้เราจะมาดูคลิปที่เนเน่ได้แอร์ไทม์จากในรายการที่ออนแอร์กันนะคะมาเริ่มกันที่คลิปที่เด็กๆเล่นเกมค่ะเกมลอดห่วงโอ้ใช้มือเดียวรอดห่วงด้วยอ่ะ ใช้มือเดียวเพื่อรับน้ําหนักทั้งตัวเลยอ่ะ <c oughs> อย่างแมนตัวเล็กนี่เหลือๆเ,เลยอ่ะ <c oughs> สอนเพื่อน เป็นไก่ก็ะพือปีกเลยรายการขยี้ไม่หยุดต่อไปเป็นคลิปที่น้องกำลังดีกีต้าร์แล้วก็ซ้อมร้องเพลงอยู่ในห้องพักนะคะเสียงหลง อ๋อเจอแรงบินมาตัวเบลอร์เลยอ่ะมแมลงอะไรอย่างกับมแมลงสาบแมงที่จีนโหดจังปากบอมแมลงที่เห็นคือเป็นจักรจัรนที่จีนนะคะตัวใหญ่มากแม่จีนเขาจะชอบอะไรแบบนี้นะ เห็นเรียกชั่นเน่แล้วขำแม่จีนคอมเมนต์กันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยอะแล้วถ้าเกิดใครตาดีๆอะจะสังเกตเห็นว่ามีขวดแม็กกี้วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งข้างหลังด้วยนะแล้วหลังจากที่ทีมงานเข้ามาจับแมลงให้อ่ะเน่เน่ก็อ้าปากอ้าปากตกตะลึงแบบยังไม่หยุดอ่ะยังตกใจไม่หายแล้วก็มีคนคอมเมนต์ด้วยว่าตอนเน่เน่กลัวแมลงอะกลัวอย่างเทา แต่ว่าแสดงสีหน้าอย่างเมนเทอร์ลูกคลิปช่วงที่ไปจ่ายตลาดเพื่อที่จะนำมาประกอบอาหารในรายการด้วยแต่งงอะรายการนี้มันยังไงกันมันเป็นเซอร์ไวเวอร์ของเด็กที่มาเป็นไอดอลร้องเพลงเต้นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอทำไมมีทำอาหารด้วยงงมากพี่อยาลูกก็ เหมือนแม่เลยอ่ะแม่แต่มาจ่ายตลาดยังต้องสอนภาษานี่ๆเลยเพื่อนๆพูดเก่งก็ต่อไป ใน่ต่อทางสายตาอย่างเดียวยยลุงนี่เจอลูกอ้อนเด็กๆไม่ได้เลยนะได้หมดอ่ะพี่ลูกป้อนเป็ดเหรอ แข่งกันป้อนเลยฮะอันนี้แน่ใจอหรว่ามาจ่ายตลาดมาหาซื้อของกินไปกินม่ะเนี่ยขอดูหลายรอบหน่อยเหมือนแม่เลยอ่ะป้อนไม่พอมีถามอร่อยไหมชอบไหมซื้อไหม เนเน่มีอ้อนอ้อนซื้อน้ำพริกคนอื่นเขาก็าอยากกินแซลมอนอยากกินขนมกันนางมีความอ้อนอยากกินน้ำพริก Thai Store t h ล Store แล้วก็อันนี้เป็นรูปน่าจะเป็นรูปไปปิดรายการในการเชิญให้คนมาดูคลิปคราวหน้าอะไรเงี้ยรายการจัดให้เน่เน่อยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วดูเลือกรูป ให้มาทําอาหารหรือให้มาเล่นตลกอันนี้เป็นลูกก่อนที่จะไปดูคลิปทําอาหารกันนะคะแล้วดูดูเขาแกล้งเพื่อนล้อเลียนหน้าเพื่อนไปอีกคนจีนคอมเมนต์ว่าเธอเป็นคนเรียนรู้คนอื่นจริงๆเป็นคัสซีนของเนเน่ช่วงทําอาหารนะคะจะมีพลายกระซิบด้วย มีแม่มาเชียร์ขอบสนามด้วยเหรอบาร์บีคิวแพะเหรอ <c oughs> เป็นคลิปที่เน <c oughs> เน่พูดสปีดนะคะอันนี้ไม่ได้แร็ปนะหาาเสียง <c oughs> <c oughs> อันนี้คือคลิปไม่ได้เร่งสปีดใดๆนะคะความเร็วปกติ <Huh? S 1> คําแปลนะคะที่เนเน่พูดไปเมื่อกี้ก็คือฉันมีความพยายามมากพอฉันมีประสบการณ์ฉันร้องได้เต้นได้รัตได้และแสดงได้และการแสดงที่ผ่านมาฉันพาทีมชนะมาโดยตลอดน้ำเสียงและการแสดงออกบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะเนเน่น่าจะพยายามสื่อให้ คนที่เชียร์น้องอยู่แล้วก็โหวตให้น้องมั่นใจที่จะโหวตให้ตัวเองอย่างนี้ค่ะซึ่งการโหวตในครั้งนี้เป็นการโหวตรอบไฟนอลแล้วนะคะและในเว่ยป๋อนะคะมีคนจีนมาเขียนแสดงความคิดเห็น <_ S 1> เกี่ยวกับสปีดนี้ของเน,นเน่ค่ะเนเน่ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลยความทะเยอทะยานกำลังแสดงออกมาเธอมีใบหน้าราวกับนางฟ้า มีความทะเยอทะยานดังปีศาจดีมากๆฉันชอบคำพูดนี้ซึ่งความทะเยอทะยานอันนี้เขาพูดถึงในเชิงแง่บวกนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่เนเน่เล่นกีตาร์และร้องเพลงไปกับเพื่อนในห้องพักนะคะเพลงปีกที่มองไม่เห็น พี่เขาใส่หมวกกันพราะว่ามาถ่ายรายการใช่ไหมปกติไม่ใส่หมวกแบบนี้ใช่ไหมร้อ,อเพลงแรกด้วยเรียนภาษาจีน บบมันร้องไห้ข้างหลังเพื่อน <laughs> คนอื่นเรียกลูลูเรียกยาลูเลย <laughs> <laughs> เวลานี้ก็ยังจะอวยเพื่อน <laughs> นีเ่เวลา <c oughs> มันก็เป็นธรรมดาเนาะ <c oughs> ที่มันยิ่งสูงก็ยิ่งเคว้งขวาง <c oughs> เป็นธรรมดาของเซอร์เวิร์ลอยู่แล้ว <c oughs> <c oughs> ต่อไปนี้จะเป็นคลิปโฆษณาขั้นรายการของเนเน่นะคะตัวแรกเป็นโฆษณานมค่ะพูดเปิดเลยเ บมือเนโฆษณาัวเลยตัวต่อไปเป็นโฆษณาเจดีค่ะนี้น่าจะเป็นพูดปิดมากกว่านะ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปของแมคโดนัลล์นะคะเาาสียงน่ารักจัง,งพูดไวมากอ่ะนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีของแรปเปอร์เลยนะ เอาละค่ะและคลิปนี้ก็จบแล้วถ้าใครชอบและไม่เกินกำลังเกินไปก็ช่วยไปโหวตเนเน่ในไฟนอ l โหวตด้วยนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Sub s c r i b e ไลค์แชร์และกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ